หมักเศษอาหารอย่างไรไม่ให้เหม็นอยู่ใกล้ๆบ้านแบบนี้นะคะ ป้าทำแบบนี้ค่ะ ก็คือตรงนี้เป็น ใบก้ามปูที่ป้าหมักไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ของคลิปเมื่อวานนี้แหละค่ะที่ป้าทำไปคือหมักใกล้ๆบ้านแบบนี้เลย อ่า เอาใบก้ามปูเทมากองไว้นะคะสำหรับขอบๆป้าก็จะเอาดินมากั้นเอาไว้นะคะ เผื่อที่น้องแมวน้องหมาเข้ามาคุ้ยเราจะได้ เอาตรงนี้ดักเอาไว้และก็เวลาเรารดน้ำตรงนี้นะคะ เขาจะได้มีความ ร้อนชื้นแล้วก็ตรงนี้เขาจะอุ้มน้ำไว้น้ำจะได้ไม่ไหลไปนะคะ เขาจะได้มีความชื้นตลอดเวลา ทีนี้ป้าก็ได้เศษอาหารมาแล้วป้าจะทำอย่างไรไม่ให้เหม็น ป้าก็ทำอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะคุยๆแบบนี้นะคะ ใต้ชั้นนี้ป้าก็จะเอาขี้วัวกับใบก้ามปูสลับกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ป้าได้เศษอาหารในแต่ละวันมาแล้วใช่ไหมป้าก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ เศษอาหารก็จะมีไม่ว่าจะเป็นน้ำซาวข้าวป้าก็รวมกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หอมปอกหรือเปลือกมะม่วงหรือจะเป็นข้าวที่เหลือๆป้าก็จะมาเทแบบนี้เลยค่ะ นี่ทำให้ลึกกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าลึกกว่านี้นี่มะเขือเสียๆหรือว่าแตงนะคะ หรือว่าขนมป้าก็จะมาทำเทแบบนี้ค่ะ ทีนี้ป้าจะทำเอากากน้ำตาลนี่นะคะ เอามาราดรดเพื่ออะไรคะ กากน้ำตาลเขาจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็จะดับกลิ่นได้ด้วยค่ะ ลดไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ นี่ลดไปแบบนี้เลย กากน้ำตาลไม่แพงนะคะ หาซื้อง่ายตามร้านขายที่เขาขาย เอ่อ พวกอาหารจุลินทรีย์หรือ หรือการเกษตรก็มีนะคะ แล้วป้าก็จะเอานี่เลยค่ะ ขี้วัว ขี้วัวแห้งเนี่ยนะคะ มาเทกบลงไปเลย แบบนี้ นะคะ แล้วป้าก็จะเอาน้ำมาลดทับลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ในขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ มีจุลินทรีย์ทำให้ย่อยสลายได้เร็ว เพราะว่าจุลินทรีย์ในขี้วัวก็จะสามารถไปกินกากน้ำตาลที่เราราดรดลงไปในเศษอาหารได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น เป็นวิถี การทำที่เราได้ เอ่อ ไปดูคลิปนี่แหละค่ะ จากโลกออนไลน์ของเรานี่แหละค่ะ แล้วเราก็มาปรับใช้ เราจะไม่ทิ้ง เศษอาหารและเราจะเอาเศษอาหารเนี่ยนะคะ มาทำประโยชน์ให้ตัวเราก็คือเราเอามาหมักปนกับ ใบก้ามปูหรือใบไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราเก็บกวาดมา ยกเว้นถุงพลาสติก เราจะไม่นำมาปนกันเลย แล้วเราก็จะหมักแบบนี้ไปเรื่อยๆ และทำจุดไหนว่าง ที่เป็นหลุมเราไม่ทำอะไรเราสามารถกวาดใบไม้ของเรามากองได้เลย แล้วเราก็ เอาเศษอาหารมาวางตรงกลาง แล้วเราก็เอาขี้วัวหรือไม่เราก็ไปเอาดินมากลบอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ของน้องหมาน้องแมว ถ้าเราคือเชือดขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่มั่นใจกลัวว่าน้องหมาเขาจะมาคุ้ย เราก็สามารถเอาดินแบบนี้ค่ะ เอาดินที่เราเก็บใส่กระสอบไว้นะคะ เพื่อจะไปปลูกต้นไม้เราก็สามารถเอาเขาหมัก มาเทแบบนี้ได้เลย ป้าจะทำให้ดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเทสูงพอสมควรนะคะ เราสามารถปลูกต้นอะไรกินก็ได้ ป้าลองดู แต่เขาจะมีความร้อนชื้นอยู่นะคะ นี่ ทำแบบนี้เลยค่ะ นี่ ดินนี่ก็คือจะมีการหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ จะมีเปลือกไข่ด้วยค่ะ มีเปลือกไข่พร้อม พร้อมที่ จะ ปลูกต้นไม้ได้ด้วยอันนี้สำหรับดินนี้นะคะ เปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ถ้าเราคั่วแล้วก็จะมีสารกำมะถันทำให้มดแมลงไม่มารบกวนอีกด้วยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ